เค เปิด โอ้โหอยู่กี่คนครับเนี่ยอยู่กี่คนเอ่ย พูดไทยได้ไหมโยม พูดได้ใช่ไหม เดี๋ยวเอาข้าวเอาไข่มาอยู่กี่คนเนี่ย
อยู่กัน5 คน
5 คนโอ้เอามาชุดหนึ่งเลยครับ ข้าวไข่น้ำผัก เอาผักมา2 ถุงก็ได้โยม ผักกงตุ้งมา2 ถุงเอาเสื้อผ้ามาด้วย ใช่เอาเครื่องครัวมาด้วยนะครับ ใช่ เอาของมาแจก ของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะ <laughs> โยมไม่สบายเหรอ
ค่ะพ่อไม่สบาย
อ๋อ
จะไปหาหมอมา
เหรอ โอ้ไม่สบาย โอ้
ขาขาด
เอา
ขาขาดอ่ะ
นี่เอามาให้โยมนี่เลยก็ได้
อ๋อโยมไม่ค่อยสบายเหรอ
ข้างในก็ได้โยมโยมนั่งในก็ได้โยมนั่งในก็ได้ครับ เอาผักไป
โยมไม่ค่อยสบายเหรอ
โยมไม่ค่อยสบายเอาผักไป นี่ ผัก
ไม่อยู่มุมนี้
เดี๋ยวผักมาอีกถุงหนึ่งโยมน้อย อยู่นี่เหรอ อ๋อ <laughs> นึกว่าไปไหน มีเด็กอยู่2 คน
เอานมมาด้วยนม
เอาขนมมากล่องเร็ว
ถุงไหน
ขนมมากล่องอันนี้ไข่เนาะอันนี้ผ้าห่มนะ เสื้อผ้าไม่ถุงก็ได้เนาะ เสื้อผ้าอีกถุงหนึ่ง <coughs> น้อย
อืม
ขนม
กำลังจะขยับ
เลยปักกิ่งด้วย ปักกิ่ง เอาผักมาอีกถุงหนึ่งเอาเสื้อผ้ามาอีก ผ้าห่มมาอีกผืนได้โยม ผ้าห่มมา ผ้าห่มมาจะได้ประหยัดตังค์เนาะนี่ครับครับ ไอ้นี่ผักจากในสวนเขาเอามาให้ พอดีเลยจะได้เอามา ทำกินกันกับข้าวก็มีเนาะพกน้ำมันพืชนะครับ ใช่ครับโยมผ้าห่มไปผืนหนึ่ง
หนีอีก
เสื้อผ้าครับให้เขา ของดีๆงั้นแหละครับให้เขา แล้วก็เอาผ้าห่มมาอีกผืนหนึ่ง ครบยังไข่ข้าวสารครบแล้วเนาะ ครบแล้วนะโอเค นี่ผ้าห่มนะโยมเนาะนะครับ ถือว่าของขวัญปีใหม่แล้วกันนะเนาะนะครับหายเร็วนะโยมครับจำเริญพรครับจะได้ประหยัดตังค์เนาะโอเคครับผมไปแล้วนะครับ ไปครับถ่ายรูปได้หนู <coughs> นี่เราก็ มาเจอหลังที่3นะครับ ฮะ ไม่ ไปนี่เลย ไปครับเดี๋ยวไปหลังกันต่อไป นะครับ ก็ขอจำเริญพรครับ